สวัสดีครับ ผม KristPerawat ครับผม วันนี้นะครับคริสมาถ่ายโฆษณาแป้งตัวใหม่ของ Baby Bright ครับ นี่เลยฮะ แป้ง Baby Bright ไวน์แดง หรือชื่อเต็มๆของมันนะครับ Baby Bright Red Wine Cover Pack เอฟ พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกครับโอ้โห product ตัวนี้ดียังไงนะครับ คุณสมบัติมันเยอะมากๆเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเวลาที่คิดทำงานหนักๆนะครับ มีใต้ตาหมองคล้ำหรือมีริ้วรอยอะไรนะครับ เจ้าแป้งตัวนี้จะช่วยคิดกบได้เนียนมากๆเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับ ในบางครั้งเนี่ยการบำรุงอย่างเดียวมันไม่พอครับ ต้องมีแป้งตัวนี้คอยช่วยปกปิดด้วย และหน้าเด้งด้วยนะเจ้าแป้งไวน์แดงตัวนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยนะว่าปาดครั้งเดียวเนี่ยเอาอยู่นะครับ เวลาที่คิดไปออกกอง หรือเวลาที่คิดอดนอน เวลาที่คิดนอนน้อยๆนะครับ และทำให้คิดเนี่ยมีใต้ตาหมองคล้ำหรือมีสิว หรือมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าตัวเนี้ยเอาอยู่มากๆครับผมและที่สำคัญนะฮะมันทำให้เราหน้าเด้งกระจ่างใสมีออร่าด้วยนะครับ แป้งไวน์แดงปกปิดหน้าเด้งเปล่งออร่า